วันนี้เราก็จะพามาดู เหยื่อที่ใช้กับงานทะเลนะครับ หรือที่เราเรียกว่าเหยื่อ jigging นะครับนี่ฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็น นะฮะมาจากค่ายเดอะกราว แอล เอฟ เรามีเหยื่อนะฮะ ถึงห้าร้อยหกร้อยกรัมเลยนะ นะครับ มีตั้งแต่ micro jig นะฮะขึ้นมานะฮะแล้วก็ สามสิบกรัมสี่สิบกรัมห้าสิบกรัม นี่โอ้โหเยอะฮะของนโรดก็มี นะฮะ แล้วก็เป็น micro jig อีกนะ เหยื่อน้ำลึกเนี่ยฮะสองร้อยกรัมขึ้น นะครับ โอ้เหยื่อ jig นี่ เขาเรียกอะไรนะมีเหยื่อ jig แบบไม่ต้อง jig ด้วยนะ <laughs> นี่ฮะเราโชว์แบบเต็มๆไปตรงนี้เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้ก็มีอีกครับนี่ นะ งานทะเล นะครับ มีเรือด้วยมีเรือจอด